ก่อนค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลน้ำปลานิดหน่อย พริก ผัดให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลน้ำปลานิดหน่อย พริก ผัดให้เข้ากันค่ะ
แต่เขาไว้อ่านคลิปไปแม่
เริ่มหอมแล้วค่ะเพื่อนๆใกล้สิเสร็จแล้วค่ะคั่วกลิ้งหมู เติมรสผัดจังหน่อยหรอกเอาพริกแกงลงไปผัดค่ะเพื่อนๆ มันเผาเครื่องให้มันหอมแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำตาลน้ำปลานิดหน่อย พริก ผัดให้เข้ากันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สอนสิพามาเฮ็ดขั่วกลิ้งค่ะ เครื่องเข้ากับใส่น้ำมัน ที่ออกจากเนื้อหมู แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเลยค่ะ
แต่เขาไว้อ่านคลิปไปแม่
เริ่มหอมแล้วค่ะเพื่อนๆใกล้สิเสร็จแล้วค่ะคั่วกลิ้งหมู
กองของ
ใส่เครื่องลงไปผัดค่ะมีน้ำมันหอย
แต่เขาไว้อ่านคลิปไปแม่
เริ่มหอมแล้วค่ะเพื่อนๆใกล้สิเสร็จแล้วค่ะคั่วกลิ้งหมู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สอนสิพามาเฮ็ดขั่วกลิ้งค่ะ เครื่องเข้ากับ ใส่น้ำมัน ลงไปในกระทะหน่อยนึง ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาชมคลิปจนจบ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ใส่น้ำมัน ลงไปในกระทะหน่อยนึง ขั่วหมูมัน กะ ขั่วหมูมัน กะ มันเข้าเครื่องให้มันหอมเนาะค่ะ ขั่วหมูมัน กะ เติมรส ขั่วหมูมัน กะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่สอนสิพามาเฮ็ดขั่วกลิ้งค่ะ เครื่องเฮากับ ใส่น้ำมัน ลงไปในกระทะหน่อยนึง สีสันน่ากินบ่คะ กับข้าวสวยฮ้อนๆเนาะค่ะ เป็นอาหารกลางวันค่ะใส่น้ำมัน ที่ออกจากเนื้อหมู แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเลยค่ะ หมูลงไปผัดจักหน่อยแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลน้ำปลานิดหน่อย พริก ผัดให้เข้ากันค่ะ พร้อมแล้วพริกแกงซื้อจากตลาดค่ะ ใบมะกรูดหั่นเอง หมูก็ซื้อมาสับเอาค่ะ น้ำตาลน้ำปลานิดหน่อย พริก ผัดให้เข้ากันค่ะ มันเข้าเครื่องให้มันหอมเนาะค่ะ น้ำตาลน้ำปลานิดหน่อย ติด ผัดให้เข้ากันค่ะ
กองของ
ใส่เครื่องลงไปผัดค่ะมีน้ำมันหอย เติมรสถั่วก่อนค่ะเพื่อน สีสันน่ากินบ่คะ กับข้าวสวยฮ้อนๆเนาะค่ะ เป็นอาหารกลางวันค่ะ ก่อนค่ะเพื่อน เติมรส
เอาไว้อ่านคลิปไปแล้ว
เริ่มหอมแล้วค่ะเพื่อนๆใกล้สิเสร็จแล้วค่ะคั่วกลิ้งหมูน้ำตาลน้ำปลานิดหน่อย ติด ผัดให้เข้ากันค่ะ น้ำมัน ที่ออกจากเนื้อหมู แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเลยค่ะสีหมูจักหน่อย คั่วก่อนค่ะเพื่อน น้ำมัน ที่ออกจากเนื้อหมู แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเลยค่ะ บางคนจะ เอาพริกแกงลงไปผัดก่อน คั่วก่อนค่ะเพื่อน พร้อมแล้วพริกแกงซื้อจากตลาดค่ะ ใบมะกรูดหั่นเอง หมูก็ซื้อมาสับเอาค่ะ น้ำมัน ที่ออกจากเนื้อหมู แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเลยค่ะ มันเข้าเครื่องให้มันหอมเนาะค่ะ ผัดจักหน่อยเราก็เอาพริกแกงลงไปผัดค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำมัน ลงไปในกระทะเลย ใส่น้ำมัน ลงไปในกระทะเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่สอนสิพามาเฮ็ดขั่วกลิ้งค่ะ เครื่องเฮากับ สีสันน่ากินบ่คะ กับข้าวสวยฮ้อนๆเนาะค่ะ เป็นอาหารกลางวันค่ะที่หมู